สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมีข่าวมาแจ้งนะครับ เนื่องจากได้รับข่าวแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหนองแวงนะครับอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ที่เป็นเขตเสี่ยงที่ทำให้โรงเรียนเรานะครับ ต้องให้นักเรียนกลับบ้านกระทันหันในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อรับแจ้งเราแล้วว่าการตรวจเชื้อนั้นไม่พบเชื้อ ทางโรงเรียนของเราก็จะเปิด onsite ในวันที่ 28 ในวันจันทร์ที่ 28 นี้นะครับ ก็ให้นักเรียนมาโรงเรียนตามปกตินะครับ วันนี้ครูทีก็ได้สร้างเว็บไซต์นะครับ เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับ ได้เรียนออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวครูทีแชร์ให้ดูก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์ที่ครูทีได้ทำไว้นะครับตอนแรกก็ต้องมาที่หน้าหนึ่งก่อนนะครับ มาที่หน้าแรกก่อน เว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าดูในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษว่าแล็ปท็อปหน้าก็จะกว้างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าดูในแท็บเล็ตเรียนบางคนอาจจะมีแท็บเล็ตหน้าก็จะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ เพจมันก็จะเล็กลงนะครับ อันนี้การเรียนการสอนตามประกาศโรงเรียนหนองคูวิทยาที่1นะครับ ที่ทางโรงเรียนของเรานะครับ ได้จัดตารางสอนชดเชย นักเรียนก็ได้รับแล้วนะครับ ถ้าคลิกลิงก์นี้ก็จะเป็นตารางสอนชดเชยวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ในตารางสอนของครูทีที่รับผิดชอบ แล้วก็ตัวนี้เป็นตารางสอนของนักเรียนนะครับ ลองดูตารางสอนของครูทีนะครับรอหมุนก่อน ตัวนี้ก็เป็นตารางสอนของครูทีนะครับ ทีนี้ครูทีก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้นะครับ การใช้เว็บไซต์ในการเรียนออนไลน์ของครูทีที่ได้สร้างขึ้นนะครับปีนี้ได้รับผิดชอบสอน 6 วิชานะครับ ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.5 นะครับสอน 5 ห้อง 6 วิชา เนื่องจากม.1 ได้สอน 2 วิชานั่นเองนะครับ นักเรียนจะคลิกมาตรงนี้เลื่อนมาตรงนี้ก็จะรู้รายวิชาที่สอนชั้นไหนก็คลิกเข้าไปในชั้นนั้นนะครับ หรือนักเรียนจะมาดูที่ 3 ขีดข้างบนนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับก็จะเลือกวิชาที่เราเรียนนะครับ เราลองมาดูของชั้นม.1 นะครับ มาคลิกเข้าไปก็จะเป็นบทเรียนออนไลน์แบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบ คลิกเข้าไปนะครับ แบบทดสอบนักเรียนก็จะได้ทำแบบทดสอบกัน นี่ครูทีก็จะมาดูว่าใครส่งแล้วนะครับ ตอนนี้ส่งแบบทดสอบมีอยู่ 15 คนนะครับ อันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสรุปทั้งหมดเลยสรุปว่าใครข้อไหนมันยากที่สุดข้อไหนทำได้ง่ายฮะก็จะเป็นกราฟแนวนอนนะครับ แผนภูมิในแนวนอนให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะรู้นะครับเนี่ยตัวนี้รายชื่อคนที่ส่ง ส่วนตัวนี้ individual ก็จะเป็นดูทีละคนนะครับ อันนี้คนที่ 12 ที่ส่งคนที่ 12 ได้อันนี้ 3 ได้ 3 คะแนนในคะแนนเต็ม 5 นะครับถ้านักเรียนตั้งใจทำนะครับ การที่จะทำให้ได้คะแนนดีนะครับ นักเรียนจะต้องดูบทเรียนออนไลน์ก่อนที่ครูทีได้อัดคลิปสั้นให้นะครับ หรือค้นคว้าเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหรือใน Google นะสงสัยข้อไหนก็ค้นคว้าดูนะครับทีนี้มาดูห้องอื่นก็เช่นกันนะครับ ก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปก็จะเป็นแต่บางห้องก็ยังไม่ได้ทำแต่เรียนที่จะมาเว็บไซต์นี้ได้ครูทีต้องให้ลิงก์ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่มีลิงก์ก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้มาดูของพี่ม.5 นะครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี flashcard ในการที่จะเรียนคำศัพท์ก่อนที่จะเรียนนะครับ อันนี้ก็รวมคำศัพท์หลายๆคำนะครับ ก็คลิปสอนออนไลน์จากนั้นก็จะเป็นทดสอบเก็บคะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับการใช้งานเว็บไซต์สอนออนไลน์ของครูทีนะครับ ก็มีเรื่องมาแนะนำมีเรื่องมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การ์ดไม่ตกสวมหน้ากากนะครับ ล้างมือ กินร้อนช้อนกลางนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ อย่าลืมพบกันในวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็จะเปิดออนไซต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ